การต่อสายไฟในตู้ Consumer Unit สำคัญทั้งในเรื่องความปลอดภัยและการขอมิเตอร์ใหม่นะครับ ส่วนประกอบคร่าวๆของตู้ Consumer Unit นะครับก็จะมี Main Breaker เบรกเกอร์กันไฟดูดนะครับ เบรกเกอร์ลูกย่อย bar ground แล้วก็ bar neutral ครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าตู้นี้เป็นตู้สำเร็จรูปที่เขาต่อสายภายในมาแล้วนะครับ ที่ทุกท่านเห็นเป็นสีฟ้าและสีน้ำตาลนั่นแหละครับ แต่ผมก็จะอธิบายให้ฟังนะครับว่าต่อจากไหนไปไหนนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ สาย neutral ที่ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า จะต่อเข้าที่ bar ground นะครับ แล้วเราก็จ้ำสายจาก bar ground ลงมา main breaker นะครับตรงช่อง neutral ครับ neutral ออกจาก main breaker ไปยังเบรกเกอร์กันดูดนะครับ neutral ออกจากเบรกเกอร์กันดูดต่อไปที่ bar neutral นะครับที่อยู่ด้านบนขวามือครับในส่วนของสาย ground ก็ต่อออกจาก bar ground นะครับลงไปยังหลักดินครับ สายไลน์ที่ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้าต่อเข้าที่ main breaker ฝั่งไลน์นะครับ สายไลน์ออกจาก main breaker เข้าที่เบรกเกอร์กันดูดครับ สายไลน์ออกจากเบรกเกอร์กันดูดต่อเข้าไปยังเบรกเกอร์ลูกย่อยแต่ละลูกนะครับ นี่คือการต่อตู้ Consumer Unit ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะต่อหลอดไฟแล้วก็ปลั๊กไฟเข้าไปยังตู้ Consumer Unit เพื่อใช้งานนะครับ เริ่มจากหลอดไฟก่อนครับ สาย neutral ของหลอดไฟ เราจะต่อไปที่ bar neutral ของตู้ Consumer Unit นะครับ ส่วนสายไลน์ที่ออกจากหลอดไฟนะครับ จะต่อเข้าที่สวิตช์แล้วก็ต่อจากสวิตช์เข้าไปที่เบรกเกอร์ลูกย่อยในตู้ Consumer Unit ครับ ต่อมาการต่อเต้ารับนะครับ สาย neutral ต่อไปที่ bar neutral ครับ สายไลน์ต่อไปที่เบรกเกอร์ลูกย่อยของตู้ Consumer Unit ครับ สาย ground ต่อไปที่ bar ground ในตู้ Consumer Unit ครับ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับสำหรับการต่อสายไฟในตู้ Consumer Unit ครับ จุดที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษก็คือสาย neutral ที่ออกมาจากมิเตอร์ไฟฟ้านะครับเลยต้องต่อที่ bar ground นะครับ ไม่ใช่ต่อไปที่ main breaker นะครับ คลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ